สวัสดีครับ วันนี้ก็เอาอินเวอร์เตอร์ ที บี อี นะครับผม ตัวนี้เป็น Pure Sine Wave นะครับ เห็นไหมครับ ก็เอามายึดกับ กล่อง แป้นยึดอุปกรณ์ไฟฟ้านะครับผม เห็นไหมครับ ก็ประกอบแบบง่ายๆนะครับผม ก็เอาอินเวอร์เตอร์มาแปะนะครับผม แล้วก็เจาะใส่ช่องปลั๊กไฟนะครับ แล้วก็เบรกเกอร์ เอ ซี นะครับผม ก็ จิ้มที่ปลั๊กอินเวอร์เตอร์นะครับผม ก็เอาสายร่อนเข้าไปในกล่องนะครับ ผ่านเบรกเกอร์นะครับผม แล้วก็ต่อมาที่ปลั๊กเพื่อใช้งานนะครับ แบบนี้ก็พกพาไปไหนก็สะดวกนะครับผม ข้างล่างก็หาไม้อัดปิดไว้นะครับ กัน อะไรไปโดนสายไฟข้างในมันนะครับผม นะครับ ใครทำแบบนี้ก็พกพาไปไหนก็สะดวกนะครับผม พกพาไปที่ต่างๆนะครับ พร้อมกับกล่อง power box นะครับผม เวลาจะใช้งานก็ง่ายครับ อุปกรณ์ตัวนี้ เวลาเราไป แคมปิ้งอะไรก็สามารถ เอาไปใช้งานได้สะดวกครับผม เดี๋ยวเรามาทดสอบ อินเวอร์เตอร์ตัวนี้กันนะครับ ก่อนอื่นก็ต่อสาย เมน เข้ากับอินเวอร์เตอร์ก่อนนะครับผม นี่นะครับ ก็ต่อเข้าที่ขั้วใหญ่ของ power box เลยนะครับผม ก็เปิดใช้งานได้เลยนะครับนี่ปึ๊บนี่นะครับ ตอนนี้เบรกเกอร์ก็ขึ้นเรียบร้อยแล้ว ก็เวลาเรา ไปตั้งแคมป์อะไรเราเอาอุปกรณ์ไฟฟ้าไปด้วยบางทีเราไปทำงานนะครับผมนอกสถานที่นะครับนี่ นี่นะครับ เวลาไปเราไปทำงาน ตอนที่ไม่มีไฟฟ้านะครับ อย่าง ทุ่งนาอะไรพวกนี้นะครับผม ก็พกพาไปสะดวกครับ ทำแบบนี้ก็ง่ายนะครับผมเนี่ยนะครับ เอาไป นอนนาก็ได้นะครับ แบบนี้ง่ายพกพาสะดวก หรือว่าเดี๋ยวผมทดสอบหม้อหุงข้าวดูนะครับ นี่นะครับ หม้อหุงข้าวนี้ อ๋อมันกดอยู่แล้วนะครับผมนี่นะครับ นี่นะครับ กดให้มันทำงาน เดี๋ยวเราเอา มิเตอร์มาวัดดูนะครับ ว่าหม้อหุงข้าวตัวนี้มันกินกี่แอมป์นะครับ นะครับ สามสิบสอง แอมป์นะครับผม สามสิบสอง แอมป์ประมาณครึ่งชั่วโมงมันจะหุงข้าวเสร็จนะครับ ครึ่งชั่วโมงก็น่าจะใช้อยู่ประมาณ สิบห้า สิบหก สิบเจ็ด แอมป์นะครับผม แบตเตอรี่ใครมี สิบเจ็ด แอมป์ก็สามารถหุงข้าวได้หนึ่งหม้อนะครับผม ตัวนี้ สองร้อยสิบ แอมป์ก็โอ้ได้หลายครั้งนะครับ นี่นะครับ สามสิบสอง แอมป์ ก็น่าจะประมาณครึ่งชั่วโมงก็น่าจะเสร็จนะครับ หุงข้าว นี่นะครับ ก็พกพาไปไหนก็สะดวกสบายครับ ไปหุงนอกสถานที่ก็โอเคครับผม ตั้งแคมป์ นี่นะครับ ก็ทำแบบนี้ก็ง่ายดีครับผม นี่นะครับ มันก็จะปลอดภัยกับเรานะครับผม นี่นะครับ โอเคครับผม